กลับมาอยู่กับครอบครัวค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่หลายท่านต้องรู้จักกันนะคะ หนุ่มอะตอมสัมพันธภาพค่ะ โลดแล่นอยู่ในวงการมานาน มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากมาย สำหรับหนุ่มอะตอมแล้วจากเหตุการณ์เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาเป็นเพื่อนสนิทของดาราสาวแตงโมนิดานะคะ ประสบอุบัติเหตุเป็นรถเสียหลักชนต้นไม้พลิกคว่ำค่ะ อยู่ที่จังหวัดลำปาง ขณะนั้นอะตอมเองก็อยู่ในอาการที่ชนิดว่าโคม่าเลย และไม่รู้สึกตัวจนต้องรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ ล่าสุด ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบรอบ สิบ เดือน หลังประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดลำปาง วันนี้บังเอิญตรงกับวันที่ผ่าตัดนิ้วมือ ตรงนิ้วซ้ายพอดี ด้านอะตอมเผยว่านั้นเนี่ยที่ตนเองประสบอุบัติเหตุจนสิ้นลมหายใจไปแล้วหลายนาทีนะ แต่พอฟื้นขึ้นมาได้ทำให้ตนเองมีความคิดเปลี่ยนเลย อะตอมเผยว่าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม วันครบรอบ สิบ เดือนพอดี หลังจากที่ผมประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดลำปาง ลมหายใจไปด้วยแป๊บหนึ่ง วันนี้บังเอิญดันเป็นวันที่ผมผ่าตัดนิ้วชี้ที่มือซ้าย เอาเหล็กที่นิ้วชี้มือซ้ายออกพอดี อุบัติเหตุที่ผ่านมาผมคงจะพูดถึงมันและนึกถึงมันตลอดเลยครับ ผมได้มีโอกาสตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยครั้ง ด้วยความสงสัยว่าเรานั้นรอดชีวิตมาได้อย่างไร ทั้งที่เราสิ้นลมหายใจไปแล้วตั้งหลายนาที แต่พอมีโอกาสมาศึกษาเรื่องจิต เรื่องเวร เรื่องกรรม ก็พอรู้ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็น เขาคงยังไม่อยากให้จิตเราไปอยู่อีกภูมิในเวลานี้ ให้เรามีโอกาสใช้ชีวิต ทำแต่สิ่งดีๆเพื่อโลก และผู้อื่นในสังคมก่อนจะลาโลกนี้ไป ยังไงทางทีมงานก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวด้วยค่ะ